สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม
สวัสดีครับคุณยายกันเร็ว
<laughs> เอาบุญพาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยายก่อน
สวัสดีค่ะ บุญพาด้วยครับนี่ พอลุงออกมาจื้อหลานบ่ได้
นี่
<laughs> เอาเอานี่ครับออกมาสู่หลานนี่ เอาเอ่อข้าวต้มขนม เอาอันนี้
ต้มเป็ด
<laughs> ข้าวต้มขนม พวกเป็นนมเป็นหยัง ออกมาจังไดเอ้าบุญพาอยู่ไสน้อวะเลี้ยวหา
ถามหาอยู่
<laughs> เฮาหลายว่าซั่นเลยเอาแบบนี้เลย
จ้า เอากิน
อืมเป็นจังไดบัดนี้
ว่าจะใจออกเนาะว่าคือปวดแท้วะ
หวานให้หน่อยแล้วเต็มนึง
ผมว่าพิซซ่า
<laughs>
หลายหลายวะ
พิซซ่าฐานหนึ่ง
จินดิเอาอันนั้นตัดตัดตัด
กินผู้เดียวเบิดเลย มันได้ห้องมันกินตัวนี้มา
อ่า เอา
เฮากิน
ตัดแล้วก็ เดี๋ยวมันก็ปงใหม่ดอกเนาะอีหล่าเนาะ
เฮ้ยโป้ไม่ประเทศใดมัน
เดี๋ยวกันยาว
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็พกไหม อันนี้มึงนานแล้วลูกอันนี้มึงไง
สูง
<laughs>
เจ้าพ่อไปวัดอยู่หันแถวหันเรื่อง
เออ เออมื้อนี้
มันชวนพ่อไปวัด
อ่า
ย่ำพ่อไปวัดมันอยากไปน้ำ
โอ้อยากไปวัดน้ำพอ
วันนี้พ่อไปงานศพ
อ่า
มันไปบ่ได้ข่อยว่า
ไปเป็นไปเป็นแม่ชี
มันลำบากนี่มันไปเห็นพระมุ้ยผมในบุ ตอนนี้ผมหนูไม่มีแล้วให้เวิลาพ่อไปวัดให้หนูไปด้วยนะ
สุข สุขเถ ดแม่ชี อยู่ดีเถิดนา ใครอยู่บ่ใส่สุดขาวอ่ะ
มัน
ว่ามันเอาเหลียวมาบัก บุญพาอยู่ไสเนาะบ่เห็นตั้งแต่บักหลาน้อยว่าแต่เนี่ย <laughs> นี่ครับคือองค์ประกอบเนาะเพิ่นเอิ้นว่า นี่คือเป็นส่วนขององค์ประกอบ องค์ประกอบใส่เสื้อใส่ผ้าจังซี่ นะครับใส่เสื้อใส่ผ้าเป็นอ่า หน้าตาผมเผ้าจังซี่นะครับแค่ว่าผมสั้นกับผมยาวซื่อๆนี่ เฮ็ดให้เฮาเข้าใจผิดได้เลยว่าเออนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ แต่ว่าผมสั้นนี่มองไว้ก่อนว่าเป็นผู้ชายเนาะ
ผู้ใดว่าเอาผู้ชายบ่ ผู้ชายอันผู้หญิงตีนี่เนี่ย
อันนี้เอากับอะไร
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้ชายว่า
แม่งูใหญ่
แม่งูใหญ่เหรอ
เออ
เดี๋ยวฟังไปรู้เดี๋ยวฟังไป
ส่วน
มึงเห็นดิ
ฟังแล้ว
อ่า
อัน
หนูมี
ส่วน
อะไรดูอะไรหนูดูอะไร
พ่อ
โอ้ยดูยังละดูแล้วละ
งูเหรอ
มีงู
อันนั้น
ติ๊กตอกติ๊กแจ๊ก
อ่า
พ่อพ่อพ่อ
มันบ่
ติ๊กตอก
ใจๆหนูเห็นงู
หนู
เห็นงู
ตาหลับด้วย
เหรองูตาหลับด้วย
อืม
โอ้
เห็นงูตาเรา
แล้วก็
พี่ชมพู่มาไหมนี่ถามหาพี่
อันนี้ ไม่เห็นกัดงูอันนี้ไหม
อ๋อ
หนูตา
ก็
หลับ
บ่ออกมาดนนะครับก็ออกมาเอาแค่อยากเอาขนมมาให้หลานซื่อๆ อ่าพอได้กิน ปู่เฮ็ดอยากเฮ็ดงานหาได้กินหวานๆก็มีแฮงเด้ <laughs>
เมื่อไปงานศพนั่งเบิ่งอยู่ข้างวัดเนาะปลาบ่อนบุยบายบายน้องแจนมา
โอ้ป่ามันน้องจันนี่
ว่านี่เอามองมาใส่ไปยังบ่ได้ไป
โอ้เอามั่งไปใส่ไว้อยู่
อ่าจักสิจังได ก็ป่ามีปะตองไก่เดี๋ยวบ่ส่ง
อ๋อ อืม
บ่อนแห้งกว่านี้
บ่ได้ไปอั่นบ่ได้ไปอั่นซ่อนกุ้ง
ยังยัง นี่ได้แต่งไปนั่น กูมองแล้วสิส่วนมานำอยู่
อ๋อ
ผู้ต้องเอากล้วยมาให้กิน
ครับ
แม่น มึงอยู่สองคนใบเตยอยู่บ้านยาย
กล้วย ใบเตยใบเตยนะ
ใบเตยวันเสาร์วันอาทิตย์
เออน้องชมพู่มัน
อีกแล้ว
จำชื่อไม่ได้
ครับ ผม
นมเปรี้ยวอีกแล้ว
น้าตี๋อีสานตอนสวัสดีครับคุณยาย
เฮ้ยมีออกให้ด้วย
<laughs>
ย่างเขายกนึงไงนึงเลือดเท่าไม่แห้งกินเขา
อ่ามื้อเช้าลงไปแล้ว
ขี้เขาท่าใครครับ
ต่อ
เออคักๆอ่า
กีของท้าใคร
ทางเดียวก็ตีสามตีสองเทียบไปแล้วเต้
สวัสดีค่ะ
น่า
หิวดังไฟน้ำโลกเดียว
อ่า
โบเรียกกับเวลาพอหิว รถ ไม่เฮ็ดเมียหรอกไม่เรียกก็ได้
<laughs> ไม่อยู่อั่นนี่ดอก
อยากไปวัดน้ำพ่อ
มันบ่แล่นหนีเป็นดอกมันบ่แล้วก็ได้
เออมัน มันมาป่านนี้แล้วห้วย เมียก็นอนตัวอย่างอย่าง
ห่วย
เจ้าเมียก็เฮ็ดไม่ตัว
เท่านั้นแหล้ว <laughs>
เออ อันนี้กินอันนี้มันเบิดกันหนึ่ง
เออครับ
กินให้หมดก่อนตอนนี้นะลูก
กินอันนี้เบิดกัน
นี่แก
สายมากครับ
ยอมแดง
โอ้ยังคือเก่าอยู่ตัวหนึ่งเอาคือเก่านั่นล่ะเราคนผู้เก่าเนาะ
กินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน
<laughs>
กินให้หมดก่อนค่อยค่อยกิน
อย่างแล้ว
เออ
ผู้ผู้บ่รู้เรื่องของเราขี่รถมากอะโอ้ยเขาออกมาเขาบ่ได้เงาเบียกได้งานเด้อนี่ห่วยแล้วแต่กดไม่ซื้อแม่แท้หรอก
กล้อง
ครับ
ลุงรถไถรถน่ะนะรถเกี่ยวรถยังอ่ะ
อ๋อซุ่มรถ <laughs> โอ้ยบ่ได้งานแล้ว
ว่าเขาสิบ่ได้งานนั่นห่วย เรื่องของเขาแล้ว
อย่าหวังว่าสิได้เงินหน้าทงนี่
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
เอาเปรี้ยวมากเลย
ครับผมก็ออกมานะครับอ่าพอไปเตยนั่งถ่ายอยู่รถก็บ่บ่ได้มาโดนนะ
เปรี้ยวมาก
บ่ลงมาเตียน
ครับเอา
อันนี้
อ่า <laughs> โอ้ยมันนั่งเล่นอยู่พุ่น
โอ้ยมันย่านมันกระต่ายมันเสีย
<laughs> เอาใบเตยใบเตยบ่อยู่
อืม
แม่เตยไม่อยู่แม่เตย
ใบเตยคันบ่มามื้อแลงก็สิมา
บ่
แม่เตยกลับบ้าน
มื้ออื่น
ร้านบ่เจออยู่หั่น
อ่า
เรียนปัญญา
ใบเตยมาเรียนออนไลน์พี่เด้ แต่สลับกันแต่ก่อนไปเรียนออนไลน์พุ่น ยามวันเสาร์วันอาทิตย์ค่อยมา อันนี้ วันเสาร์ วันอาทิตย์เขาก็เลยขอไปอยู่นำ
อย่าไปกัดลูกอย่าไปกัด จะกบ
อ่า <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะ
น้อยๆก็ตอนนี้เฮียงอยู่หน้า
ผมกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยเอาหน่อยๆสั้นๆซ้ำนี่ละนะครับ
อันนี้อยู่เฮียงหน้า
เนี่ย
ยังบ่ลงไป
ตอนแรกว่าโอ้บ่ถ่าย
หอยวัดมันอยู่วัดเลย
บ่ถ่ายคลิปดอกว่าซั่นบ่ถ่ายคลิปดอกว่าซั่น
ทำบุญมากเลย
ไม่เห็นไม่
มามามาเห็นเลี้ยวหาหลานเอาบุญพาเด้ว่าซั่นมาก็เลยเห็น
อือ ปากเขา
อ่าหลานน้อยบุญพาเนาะ
ช่างปากเอ้า
มันช่างปาก
<laughs> อ้าว ว่าตัดเฮาไหลเฮาไหลเอาแบบนี้เลยเนาะอีหลานเนาะ
เอาอะไร เอาแบบนี้แหละ
สบายหัว
บักเกียบบ่ตัวนึงยังบ่เล่าเนาะ
สบายหัว
อ่า
เบาหัวค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมอ่ะ
ใบบักเกียบเบิดตัวนึงยังบ่เท่าอยู่ห้วย
กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ ดูลูก
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ